สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหน่อยค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ หกไม้เท้าค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา อ่า ขึ้นมาทุกธาตุเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ คุณนะคุยกับอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้ อาจจะเป็นคุณอาจจะเคยดีลกับ อ่า พ่อม่ายแม่ม่ายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ น่าจะเขาเรียกว่า คบกับใครสักคนหนึ่งมาได้สักพักสักระยะหนึ่งแล้ว คือมีระยะเวลาแหละนะคะ อืม ระยะเวลาในที่นี้มันรู้สึกว่า มัน มากกว่า หก เดือน อืม มากกว่า หก เดือน มากพอที่จะ พิจารณาแล้วแหละว่า เอ้ย ระหว่าง หก เดือนที่เราคุยกันมาเนี่ย มันสามารถที่จะมองเห็นอนาคตไหม จะสามารถที่จะตัดสินใจที่จะจริงจังได้หรือยังนะคะ อืม บางคนนะคะ อ่า อยู่กัน อยู่ไกลกันมากๆ แต่คุยกันทุกๆวันนะคะ ตัวคุณเริ่มที่จะคิดแล้วแหละว่า การที่เราคบกับคนคนนี้โดยที่ไม่ค่อยได้เจอกัน แค่เขาเรียกว่า แค่ แค่คุยกัน อาจจะ อาจจะได้เจอหน้ากันผ่านสื่อโซเชียล ออนไลน์ แต่การที่จะได้จับมือ การที่จะได้เจอตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะยากนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ อยู่ อยู่คนละประเทศ แต่ว่าอาจจะอยู่คนละอำเภอ อยู่คนละจังหวัด ซึ่งสถานการณ์ช่วงนี้มันยากที่จะมาเจอกัน อืม นะคะ อาจจะเริ่มคิดแล้วแหละค่ะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ เราควรจะเสี่ยงดีไหม นะคะ เราควรจะรอไหม เราควรจะเสี่ยงที่จะคบต่อไหม แล้วความเป็นไปในความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ดีมากขนาดไหน นะคะ แนวโน้ม นะคะ จะสามารถที่จะพัฒนาได้ไปถึงขั้นไหน อืม คุณ คุณจะเริ่มคิดแล้วแหละนะคะ เริ่มคิดแล้ว เริ่มมีกระบวนการการคิดแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือแบบเหมือนกับ เรารู้สึกดีด้วยกันทั้งคู่อะค่ะนะคะ แล้วก็ เอ่อ พอเรารู้สึกดีปุ๊บ เราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มมองอนาคตแล้วแหละว่า เอ้ย คนคนนี้มันสามารถที่จะเป็นคนในอนาคตของเราได้หรือเปล่า สามารถพัฒนาได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะ ก็จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในช่วงวันที่ สามสิบ อ่า ขอโทษค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Lover นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเอง หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู มีชาวราศีเมษลัคนาเมษ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเข้ามา อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่มีความต่างกับคุณนะคะ มากๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุนะ อาจจะอายุมากกว่าคุณหรือคุณมากกว่าเขาก็ได้ แต่มีอายุที่ต่างกันเกิน ห้า ปี เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะรอนะ อืม คุณจะรอ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้อ่ะ สามารถที่จะแบบให้โอกาส สามารถที่จะแบบมองเห็นอนาคตได้นะคะ คุณจะรอ คุณทั้งคู่จะมี จะมีการให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ในการ พัฒนาความสัมพันธ์ อืม นะคะ ค่อนข้างที่จะมั่น มั่นใจนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมั่นคงนะคะ อืม ถึงแม้ว่า ความ เขาเรียกว่าถึงแม้ว่ามันจะมีความไม่แน่ใจก็ตาม แต่ไม่รู้สึกว่าคุณทั้งคู่อะค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีความหวังนะคะ มีความหวังในความสัมพันธ์ เหมือนกันนะคะ ไพ่ Lover มันก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อืม นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มารู้สึกว่าโอเค ถ้าหากว่าคนสองคนน่ะคิด คิดไปในทิศทางเดียวกัน คิดเหมือนกัน มองไปในทิศทางเดียวกัน ก็สามารถที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ อืม แล้วก็ค่อนข้างที่จะพูดคุยกันได้ด้วยดี หมายถึงว่าตกลงกันได้นะคะ มองอนาคตไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็มีความ อ่า มั่นคงนะคะ ณ ตอนนี้นะ มีความมั่นคงให้แก่กันดีนะคะ อืม นะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่า เอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ควีนถือไม้เท้านะคะ Judgment ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเองนะคะ คุณกับเขาอาจจะอายุต่างกันมากๆนะคะ อย่างที่ไมค์บอกนะ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น แมวรู้สึกว่าในอนาคตความสัมพันธ์มันจะค่อยๆดีขึ้นไปทีละละลำดับนะคะ อืมนะ มันจะมีการคุยกันมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์พัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณคาดหวัง เริ่มมองเห็นอนาคตแล้วนะคะ นะ แล้วก็เริ่มจะมีทิศทาง ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในอนาคตนะคะ จะมีการวางแผนนะคะ มีการวางแผน มีการปรึกษาหารือว่า เราคบกันกี่ปี เราถึงจะได้แต่งงานกัน เราแต่งงานกันแล้วเราจะสร้างครอบครัวแบบไหนนะคะ จะแบบว่าจะครอบครัวของเราจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เริ่ม เริ่มที่จะมีคำพูดนะคะ เริ่มที่จะมีการพูดคุยถึงอนาคต ร่วมกันแล้วนะคะ อืม ไพ่สรุปได้เป็นเด็กถือเหรียญค่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้รวดเร็วทันใจนะคะ มันต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะคะเนาะ จริงจังจริงใจ แต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามเวลาตามลำดับตามครรลองคองธรรมของมันที่มันควรจะเป็นไปนั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ ควีนถือดาบค่ะ อ่าไม่ใช่ควีนขอโทษ เป็นคิงถือดาบนะคะ คิงถือดาบ The Sun สามถ้วย และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะดีนะ แต่ใช่ค่ะ ตอนนี้มันดีเพราะว่าคุณทั้งคู่อะเพิ่งจะคบกันไง เพิ่งจะตกลงไง เออ แต่ในอนาคตอะค่ะ การที่คนเราอยู่ด้วยกันไปนานๆอะ อืม มันจะเกิดความเคยชิน เกิดความชินชานะคะ เกิดความแบบ ก็คบกันแล้ว ก็อยู่กันแล้ว ก็ ก็เป็นแฟนกันมานานแล้ว ระมัดระวังนะคะ ความคิดตรรกะตัวตนของตัวเองนะคะ เนาะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดด้วย ยิ่งเราสนิทกันมากเท่าไหร่ ยิ่งเรารักกันมากเท่าไหร่ ความเกรงใจมันก็ยิ่งจะไม่มี ดังนั้นไพ่ทาโร่แนะนำนะคะ บอกว่าเราต้องให้เกียรติ ยังคงให้เกียรติซึ่งกันและกัน คน คน คนเราอะค่ะ ไม่ใช่ว่าคบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วจะไม่มีพื้นที่ของตัวเองเลย จะไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย มันยังคงมีสเปซของตัวเองอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเขาหรือเรา ดังนั้น ควรมีระยะเว้นสเปซระยะห่างไว้บ้างนะคะ อืม แล้วก็เขาเรียกว่าเอาใจ รู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา เติมความหวานนะคะ เติมความสนุกให้กับความสัมพันธ์บ้างนะคะ อย่า อย่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่าอยู่กันจนกลายเป็นความชินแล้วก็ชานะคะ ตรงนี้นะ แต่ความสัมพันธ์นะคะ มันสามารถที่จะแก้ไขได้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะคะ อ่า ต้องมีสติ ต้องมีสติไว้จะดีมากที่สุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คือไม่ใช่ว่าตอนนี้แบบเออดีมากๆเลย แล้วมันจะดีต่อๆไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ ทุกคนร้อยพ่อพันแม่นะคะ ไม่สามารถที่จะแบบทำตามใจใครหรือทำอะไรได้ดั่งใจใครไปซะทุกเรื่องรวมทั้งตัวเราด้วย ดังนั้นหัดเจอกันตรงกลางนะคะ ปรับเปลี่ยนปรับจูนเข้าหากันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะได้ดีขึ้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ